เราจะมาคุยกันเรื่องอาการที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านมีปัญหาแน่นอนครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาการที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านมีปัญหาแน่นอนครับและบ่งบอกอีกว่านะครับในร่างกายของท่านนั้นมีน้ำตาลเยอะเกินไปถึงขีดที่อันตรายต้องดูแลเร่งด่วนครับและยังไม่พอครับยังมีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันทีถ้าดูคลิปนี้จนจบครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าอาการครับที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านนั้นมีปัญหาแน่นอนครับและวิธีแก้ไขอย่างง่ายๆเลยนะครับโอเคครับข้อแรกครับนั่นก็คือท่านมีอาการหิวบ่อยแบบมากๆครับทานอาหารทั้งวันก็แบบเขาเรียกว่า ก็ยังไม่ happy อะฮะก็คือต้องกินอาหารตลอดนะครับให้นึกภาพนะครับว่าเรา work from home นะครับหรือว่าทำงานที่ออฟฟิศก็ตามนะครับจะต้องมีชานมไข่มุกนะครับหรือว่ากาแฟเย็นกาแฟปั่นน้ำปั่นน้ำหวานอยู่ข้างตัวตลอดนะครับเพื่อจิบเพื่อดื่ม ถ้าไม่มีจะมีปัญหาทันทีจะรู้สึกหงุดหงิดจะรู้สึกเวียนหัวถ้าท่านเป็นแบบนี้นะครับระบบเผาผลาญของท่านแย่มากเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายของท่านนั้นเผาผลาญได้แต่น้ำตาลเผาผลาญไขมันไม่ได้น้ำตาลเนี่ยโดยเฉพาะน้ำตาลจากพวกขนมหวานเนี่ยนะครับมันเข้าไปเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยมันใช้หมดแล้วมันละลายหมดแล้วมันดูดซึมเร็วมากนะครับมันกระตุ้นอินซูลินเราอย่างรุนแรงนะครับและทำให้เราหิวบ่อย นะครับและร่างกายของท่านน่ะไม่สามารถใช้ไขมันได้ไงเพราะฉะนั้นพอท่านหิวน้ำตาลใช้ไปหมดแล้วท่านก็ต้องกินอีกจิบเข้าไปอีกจิบเข้าไปอีกแล้วท่านทำแบบนี้บ่อยๆครับจะเกิดภาวะดื้ออินซูลินและสุดท้ายท่านจะเป็นเบาหวานใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้ามันไม่เป็นวันนี้หรอกครับท่านบอกเฮ้ยวันนี้ฉันปกติดีตรวจร่างกายปกติใช่ครับท่านกำลัง เก็บโรคเอาไว้และรอมันระเบิดในอีกสิบปีข้างหน้านั่นเองครับเพราะระบบเผาผลาญของท่านแย่แล้วครับมาต่อกันข้อที่สองครับคือท่านอดอาหารได้ไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับถ้าท่านทานข้าวเช้าท่านจะขาดข้าวเที่ยงไม่ได้ถ้าท่านทานข้าวเที่ยงท่านจะขาดข้าวเย็นไม่ได้ แบบนี้เลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีไขมันมีโปรตีนนะครับมีคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะเผาผลาญนะครับไขมันนะครับกับน้ำตาลมาใช้เป็นหลักนะครับแล้วก็โปรตีนเนี่ยเขาจะเก็บไว้สร้างกล้ามเนื้อนะครับเขาจะไม่เผามาใช้แต่คนส่วนใหญ่เผาเป็นแต่น้ำตาลครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ท่านทานอาหารเช้าปุ๊บเนี่ยน้ำตาลโดนเผาไปหมดแล้วนะครับ ก็ จะหิวครับเพราะว่าไขมันที่ท่านทานเข้าไปท่านเผาไม่ได้เขาก็ไปเก็บรอบเอวเขาไปเก็บตรงหลอดเลือดต่างๆอย่างนี้ก็อันตรายนะครับแต่ถ้าร่างกายท่านเผาไขมันได้พอถึงเวลาเที่ยงท่านก็ไม่หิวหรอกเพราะร่างกายท่านเผาไขมันที่เกาะตามหลอดเลือดเกาะตามตับเกาะตามผิวหนังเกาะตามรอบเอวเนี่ยมาใช้ทำให้ท่านหุ่นดีแล้วก็ไม่หิวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยทานข้าวเช้า สิบโมงนะครับเอาเช้ากับเที่ยงมารวมกันแล้วไปทานอีกทีหกโมงเย็นไม่หิวเลยเขาเรียก intermittent fasting ซึ่งผมก็ทำอยู่ตลอดนะครับทำให้สุขภาพดีมากๆไม่รู้จะหิวยังไงมันไม่หิวเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะเผาผลาญไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายซึ่งมีเยอะมากๆเอาไปใช้ได้แบบง่ายมากๆนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับนั่นก็คือท่านโมโหหิวง่ายเพราะอะไรครับเพราะว่าสมองของท่านนะครับ ไม่สามารถที่จะได้รับพลังงานจากไขมันนะครับ เพราะว่ากระบวนการนะครับในการที่จะนำไขมันไปใช้เป็นพลังงานได้นั้นซับซ้อนนะครับ จะเป็นของขวัญสำหรับคนที่มีระบบเผาผลาญดีเท่านั้นคนระบบเผาผลาญไม่ดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ไม่มีสิทธิ์ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยชินกับการใช้น้ำตาลไปเลี้ยงสมองนะครับ เราไม่เคยนำไขมันไปเลี้ยงสมองเพราะไขมันเนี่ยจะต้องมาผ่านที่ตับก่อนแล้วให้ตับเนี่ยย่อยเป็นสารที่ชื่อว่าคีโตนไปเลี้ยงสมองได้คนที่จะได้รับโบนัสพิเศษนี้นะครับจะมีเพราะเฉพาะคนทาน ketogenic diet คนทาน low carb diet น้ำตาลต่ำและคนทำ intermittent fasting หรือมี metabolic flexibility ที่ดีเท่านั้นเองนอกนั้นหมดสิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นท่านจะโมโหหิวตลอดดังนั้นถ้าใครนะครับหิวแต่ไม่โมโหหิวคือมีอาการหิวนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรแบบนี้ถือว่าระบบเผาผลาญเยี่ยมนะครับแต่ถ้าใครโมโหหิวตลอดเลยหิวแล้วหน้ามืดตาลายด่ากราดไปทั่วเนี่ยแบบนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่สี่ครับถ้าท่าน ออกกำลังกายนะครับไม่ไหวถ้าเกิดไม่ได้ทานอะไรแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่าร่างกายของท่านเนี่ยใช้ได้แต่น้ำตาลเพื่อเป็นพลังงานในออกกำลังการออกกำลังกายไม่สามารถใช้ไขมันได้แบบนี้ก็บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านแย่แล้วนะครับอันนี้เสียดายมากถ้าเกิดท่านสามารถออกกำลังกายตอนท้องว่างได้เนี่ยจะเผาผลาญไขมันแล้วท่านจะหุ่นดีไปตลอดชีวิตแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าคือท่านง่วงเหงาหาวนอนหลังจากการทานมื้อใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าท่านได้รับน้ำตาลไปมากแปลว่าท่านทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงมากนะครับแล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราดื้ออินซูลินได้ง่ายรวมทั้งในอนาคตก็จะเป็นเบาหวานได้ง่ายภายใน ห้าถึงสิบ ปีนั่นเองนะครับและนี่ก็คือห้าข้อครับที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของท่านมีปัญหาแล้วครับเพราะฉะนั้นแก้ไขง่ายๆครับทานน้ำตาลน้อยๆ